ASEAN connect วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติของประเทศในอาเซียนกันค่ะจะมาเริ่มต้นกันที่เวียดนามนะคะเตรียมตัวเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยมีเกาะฟูกวงนะคะเป็นพื้นที่แรกนำร่องค่ะเป็นเกาะที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่เป็นคนนิยมมากนะคะถ้าไปเวียดนามก็ต้องไปที่นี่ค่ะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามและอยู่ในอ่าวไทยนะคะข้อมูลล่าสุดของปี 2019 คือมีชาวต่างชาติมีนักท่องเที่ยวมาถึง 670,000 คนค่ะ และตอนนี้นะคะประชาชนที่อยู่บนเกาะนี้อายุ 18 ปีขึ้นไปก็ฉีดวัคซีนโดสแรกครบหมดทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะรัฐบาลก็บอกว่าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนถึงความปลอดภัยนะคะแล้วก็คาดว่าจะสามารถฉีดเข็มที่ 2 ให้ทุกคนได้ครบภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ บริษัทท่องเที่ยวในเวียดนามก็ต่างคึกคักนะคะเตรียมการอย่างมีความหวังค่ะแล้วก็บอกว่าพร้อมเต็มที่นะคะเพราะว่าพฤศจิกายนถึงมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวของเกาะพอดีค่ะ รัฐบาลเวียดนามก็บอกนะคะว่าจะมีการตรวจสอบการทำงานของสถานที่ให้บริการต่างๆอย่างใกล้ชิดรวมถึงการเดินทางเข้าออกเกาะของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าเวียดนามต้องมีเอกสารรับรองว่าได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบแล้วหรือเป็นผู้หายป่วยจากโควิด -19 ค่ะแต่ก็มีการยกเว้นนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปีที่เดินทางพร้อมผู้ปกครองก็ไม่ต้องมีเอกสารเรื่องวัคซีนนะคะหรือว่า เรื่องที่เป็นรับรองผลตรวจนะคะเมื่อถึงเวียดนามแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะต้องมีการตรวจ PCR ภายใน 72 ชั่วโมงค่ะและนักท่องเที่ยวต้องมีการประกันสุขภาพและการเดินทางครอบคลุมอย่างน้อย 50,000 เหรียญหรือราว 1.6 ล้านบาทสำหรับค่ารักษาโควิด -19 ค่ะ จากที่เวียดนามนะคะเรามาที่มาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะสองประเทศนี้ก็ทำการตกลงกันนะคะว่าจะเปิด Vaccinated Travel Lane ค่ะคือเป็นเส้นทางการเดินทางสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วระหว่าง2ประเทศนะคะให้ไปมาหาสู่กันได้ค่ะแล้วก็มีการตรวจโควิด -19 แทนการกักตัวนะคะก็คือไม่ต้องกักตัวนั่นเองค่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยสิงคโปร์ก็มีการเปิดแบบนี้กับประเทศอื่นๆนะคะแต่ว่ากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียจะเริ่มเปิด VTL หรือ Vaccinated Travel Lane วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทางรัฐบาลของทั้งสองประเทศก็หวังนะคะบอกว่า ผู้นำทั้งสองประเทศนะคะระบุว่าการตัดสินใจให้มี VTL เพราะทั้งสองประเทศเนี่ยมีการจัดการสถานการณ์ระบาดและการจัดสรรวัคซีนที่ดีค่ะและนี่ก็นับเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือระหว่างสองประเทศและเป็นความหวังว่าการเปิดประเทศครั้งนี้จะค่อยๆช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจเชื่อมต่อความสัมพันธ์ของประชาชนของสองประเทศและยังอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยทางสาธารณสุขค่ะ สิงคโปร์นะคะเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็มีเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วค่ะเข้าประเทศแบบไม่ต้องกักตัวนะคะซึ่งเดือนกันยายนก็มีเปิดไปแล้วนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวจากเยอรมนีและบรูไนนะคะและเดือนตุลาคมก็เปิดรับนักท่องเที่ยวจากสหรัฐแคนาดาอังกฤษเดนมาร์กฝรั่งเศสอิตาลีและสเปนและเนเธอร์แลนด์ทั้งหมดรวมเป็น10ประเทศนะคะแล้วพอวันที่29พฤศจิกายนก็จะมีมาเลเซียเติมใหม่ประเทศหนึ่งเป็น11ประเทศค่ะ เอาละค่ะจากเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์เราไปที่ญี่ปุ่นกันค่ะ โรงแรมในญี่ปุ่นนะคะก็เหมือนกับโรงแรมในหลายๆเมืองทั่วโลกนะคะที่ประสบปัญหามีแขกเข้าพักน้อยต้องประสบปัญหาเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าโควิด -19 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นี่นะคะหลังจากที่รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศว่านักธุรกิจต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นลดวันกักตัวจาก10วันเหลือเพียงแค่3วันทำให้โรงแรมต่างๆเนี่ยเริ่มมีความหวังนะคะว่านี่อาจจะทำให้คนเดินทางกลับเข้าญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะก็เลยมีการจัดแพ็กเกจนะคะอยู่แบบ4คืนพร้อมการตรวจพร้อมอาหารครบ3มื้อนะคะอย่างโรงแรมนี้ค่ะที่สถานีโทรทัศน์ NHK ของญี่ปุ่นไปรายงานข่าวมานะคะโรงแรมที่ว่านี้นะคะก็คือโรงแรมชินจูกุพรินซ์ค่ะเสนอราคาแพ็กเกจนะคะที่พักพร้อมอาหาร3มื้อแล้วก็รวมค่าตรวจโควิดแล้วนะคะที่พัก4คืนในราคาอยู่ที่ราว500ถึง600กว่าดอลลาร์หรือราว 16,000 ถึง 20,000 กว่าบาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะมี ชุดตรวจทดสอบ PCR ให้นะคะแล้วก็มีคลินิกอยู่ที่โรงแรมเลยค่ะแล้วก็จะได้รับทราบผลทาง SMS ค่ะ
平日については、
จำนวนแขกที่เข้าพักยังน้อยอยู่มากโดยเฉพาะในช่วงวันธรรมดา
まだまだ回復が遅れておりますので、その平日のところでビジネスのお客様が利用していただけることを
เราก็หวังว่าลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจจะสนใจมาใช้บริการนี้ครับ
期待しております。
ก็เหมือนกับกิจการโรงแรมในหลายๆประเทศนะคะที่การเปิดประเทศและก็การลดระยะเวลาการกักตัวเป็นความหวังที่ทำให้คนเดินทางเข้ามาพักมากขึ้นค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ